มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily ดอท คอม และ YouTube daradaily official นาทีนี้ถ้าพูดถึงหมอดูที่ทำนายแม่นจนเป็นกระแส ก็คงหนีไม่พ้นหมอปลายพรายกระซิบแล้วล่ะค่ะ เพราะช่วงนี้กระแสแรงไม่เบาเลย ล่าสุดหมอปลายมาเยือนออฟฟิศดาราเดลี่พูดคุยแบบ Exclusive ถึงการรับมือดราม่าที่ผ่านมา และใครที่เป็นสายมูไม่ควรพลาด ชวนแฟนๆสายมูมาบูชาวอลเปเปอร์ท่านยมอีกด้วย ไปติดตามความ Exclusive นี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอปลายพรายกระซิบค่ะ วันนี้นะคะปายก็ขอมาที่ดาราเดลี่เนาะเพื่อจะมานี่ค่ะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะมูดีนะคะก็เป็นวอลเปเปอร์นะคะที่เป็นรูปท่านยมที่ปายตั้งใจทำให้นะคะมีทั้งหมดสามแบบสามปางค่ะซึ่งทำพิธีเพื่อขอพลังจากท่านในการที่จะทำเป็นวอลเปเปอร์ให้กับทุกคนนะคะได้ดาวน์โหลดเพื่อใช้นะคะในวันที่ห้าเดือนห้าที่ผ่านมาเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลยซึ่งวอลเปเปอร์ที่ปายทำนะคะก็จะเป็นรูปท่านยมนะคะซึ่งมีทั้งหมดสามปางนะคะปางแรกนะคะจะเป็นมหายมราชนะคะปางนี้เนี่ยถือว่าเป็นปางที่ครอบคลุมทั้งหมดสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอำนาจบารมีเรื่องของคำพูดนะคะหรือว่าใครที่มีศัตรูมากๆหรือว่าเดินทางบ่อยๆนะคะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะขึ้นรถลงเรือเครื่องบินอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะปายมีอย่าคิดว่าเป็นสี่กุมารนะแต่จริงๆอ่ะคือเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนะคะคอยคุ้มครองอยู่นะคะใครที่มีปัญหาตรงนี้ก็โหลดเป็นรูปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็รูปต่อมาค่ะที่ปายออกแบบก็คือเป็นปางของความรักนะคะซึ่งความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แค่ชู้สาวเท่านั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเมตตาอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ขอให้คนเนี่ยรักนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายพวก YouTube TikTok หรืองานแสดงนะคะหรือว่าใครที่อยากให้แบบว่าเจ้านายเนี่ยอนุมัติ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือไปขอเงินกับที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปางนี้ได้เลยนะคะส่วนอีกปางหนึ่งนะคะก็คือปางยมราชประธานทรัพย์ค่ะปายคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะก็คือท่านยมเนี่ยท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติอยู่แล้วก็คือถือว่ารวยที่สุดนะคะปางนี้เน้นเรื่องความรวยความเฮงความปังล้วนๆเลยค่ะก็จริงๆเนี่ยปายเคยทำเป็นเอ่อมูวอที่เป็นปางของท่านยมมาแล้วเนี่ยเป็นเซตแรกแล้วก็ถึงเวลาที่ว่าดาวย้ายเนาะเราควรที่จะอัปเดตปางของท่านว่าให้ทุกคนเนี่ยได้มีการไหว้ให้ให้เหมือนอัปเดตอะค่ะถูกต้องได้เริ่มขอพรใหม่จะได้ไม่ลืมท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยก็คือภัยพิบัติก็เยอะสิ่งที่ ไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้น อย่างน้อยๆเนี่ยท่านยมเนี่ยท่านดูแลชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนตาย ตายจนกลับมาเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกช่วงวิเขาเรียกว่าช่วงชีวิต ทุกวินาทีของเราเนี่ยอยู่กับท่าน ท่านเห็นเราทั้งหมด บางทีเราอาจจะลืมตัว แต่ท่านนะจำทุกการกระทำของเราได้ ท่านยมก็เลยเป็นองค์เทพที่สำคัญที่สุด เพราะท่านไม่ได้อยู่แค่ความตาย ท่านดูแลเราทั้งหมด จะป่วย จะเจ็บ จะมีอุบัติเหตุ หรือว่าจะได้งาน จะได้เลื่อนตำแหน่งจริงๆ ก็คือขึ้นอยู่กับท่านจะดึงบุญของเรามาให้ใช้เมื่อไหร่ แล้วก็ปาฏิหาริย์ที่เราจะแบบได้เงินก้อนใหญ่ๆ อะไรพวกเนี้ยค่ะ ไปก็เลยว่าเนี่ยแหละถึง ถึงช่วงเวลาและที่ท่านยมควรจะอยู่ใกล้กับทุกคน แล้วก็คนที่ทำบุญหรือคนที่อยู่ในสายมูอะค่ะ ส่วนใหญ่มักจะลืมกรวดน้ำให้ท่านยม แล้วเวลาเสียชีวิตไปก็ ลืมท่าน ไม่ได้นึกถึงท่าน ไว้เลยก็อยากให้ตรงเนี้ยค่ะ เป็นคล้ายๆกับ เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ เป็นคล้ายๆกับพระเครื่องเนาะ แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์ แล้วก็พลังที่เป็นพลังแห่งไฟกับไฟ ก็คือไฟ ไฟของท่านกับไฟในโทรศัพท์เนี่ย รวมกันทำให้สิ่งที่เราขอพร หรือเวลาที่เราจับโทรศัพท์ของเราเนี่ย มีพลังมากขึ้นค่ะ ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ แอด นะคะ แอดไซน์ ค่ะ เข้าไปที่ ไลน์ นะคะ แอดไซน์ ค่ะ M U D E E W A L L ค่ะ แอดไซน์ มูดีวอ ค่ะ ตรงนี้ก็คือดาวน์โหลดได้เลยค่ะ คือตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวข้างในที่เวลาโหลดออกไปก็จะมีฟังก์ชันให้อยู่แล้วนะคะ ให้ลงวันเกิด ซึ่งวันเกิดเนี่ยค่ะ คุณก็ไม่ต้องกุ้มใจเลยว่าสมมติว่าวันจันทร์เนี่ยห้ามสีเขียว ห้ามสีแดง ห้ามสีน้ำเงิน เรามีเปลี่ยนสีให้ภายในทั้งหมดจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสีที่เป็นกาลกินีนะคะ แล้วก็ แนะนำว่าควรจะโหลดไว้ทั้งสามปาง เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยเจอหลายเหตุการณ์ เวลาจะไปคุยกับเจ้านาย โหลดปางความรัก อ่า เวลาจะคุยกับลูกน้อง โหลดปาง มหายมราช อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะถึงวันที่สำคัญ ค่อยโหลดปางประธานทรัพย์ อะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ เครียดค่ะ <laughs> ต้องพูดว่าถ้าเรื่องเรื่องในหมวดของทำนายค่อนข้างที่จะจะเครียด ไม่ได้เครียดธรรมดา ก็เกี่ยวกับสุขภาพจิตเรื่องการนอนเรื่องของการใช้ชีวิตก็กระทบมากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สไตล์ไปก็คือไม่อ่านคอมเมนต์นะหาอะไรทำให้เยอะที่สุดจะได้ไม่สนใจ เออก็เลยได้ได้กาแฟมาเนี่ยแหละค่ะในช่วงที่เครียดเนี่ยค่ะ อืมอืมส่วนใหญ่อะเวลาเวลาทำนายเรื่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะก็ต้องบอกเลยว่าบางครั้งไม่ได้รู้ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเหมือนกับว่าพอเสร็จแล้วเราก็แบบรู้สึกโอ๊ยเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีมันมารู้ทีหลังว่าแบบเออพูดพูดออกไปแล้วพูดไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักมากค่ะ <laughs> หนักมาก เรื่องภัยพิบัติเนี่ยแหละค่ะก็คือหนักสุดเลยอ่าจริงๆก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยากให้เกิดแล้วก็ไม่ได้อยากให้แม่นแต่ว่าเราพูดเราพูดออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับแบบว่ามันต้องมีดราม่าอยู่แล้วคือจริงๆท่านก็ไม่ค่อยสติ๊กกับปายมากเนาะว่าแบบว่าห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ทุกครั้งที่พอมีเหตุอะไรที่เกิดขึ้นหรือตรงเนี่ยปายจะทำบุญใหญ่แล้วก็หรือจะหาของที่แบบว่าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถวายท่าน บอกท่านว่าแบบเออลูกทำแล้วนะลูกได้รับผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเน้นทำบุญใหญ่แล้วก็มอบบุญให้ท่านเป็นหลักไปก็ทำค่อนข้างจะหลากหลายทำทุกที่มีทั้งบวชเณรบวชพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆล่าสุดอ่ะก็คือเพิ่งไปทำพิธีที่เกี่ยวกับแบบว่าปลดปล่อยดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้บุญ ท่านได้เยอะอ่าตอนนี้ไปทำกาแฟลูกทุ่งค่ะก็เป็นกาแฟที่คุมหิวอิ่มนานนะคะเป็นกาแฟสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะเพราะว่าไปเป็น เอส แอล อี มาก่อนนะร่างเก่าอะตัวใหญ่มากเลยแล้วก็ กาแฟมันก็มีเอฟเฟกต์กับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอ่อคิดสูตรที่ไปไปทานได้แล้วไปไม่แพ้แล้วรู้สึกว่าท้องไม่อืดแล้วเนี่ยรีบๆอย่างเงี้ยค่ะก็กาแฟเช้าก็อยู่ได้เช้าถึงเที่ยงถึงบ่ายเหมือนกันไม่ต้องแบบว่ารีบหาอาหารมื้อหนักๆทานมันก็ skip ไปได้หลายมื้อแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของนมกับกาแฟดำบางทีกาแฟดำเนี่ยมันแสบท้องก็เลยกาแฟนมกาแฟนมแพ้นมอีกอ่ะอันนี้เราก็มีส่วนผสมที่เป็น plant-based ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่หวานกลมกล่อมอร่อยมากค่ะต้องลองนะฝากด้วยค่ะ <laughs> อ่าตอนนี้นะคะก็ทักไปที่แฟนเพจของปายได้นะคะหรือว่าเข้าไปทาง ไลน์ ของปายก็ได้นะคะปายใช้ ไลน์ at sign นะคะ พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปด นะคะหรือว่า at sign พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้า ค่ะก็ค่อยๆทยอยค่ะค่อยๆทยอยเพราะจริงๆปายชอบทำงานไม่มีอะไรหรอกคือด้วยความเครียดพอเครียดปุ๊บเนี่ยมันว่างไม่ได้มันฟุ้งซ่านแล้วเราก็จะต้องมานั่งไถ่โทรศัพท์ไง ไม่อยากเห็นคอมเมนต์ <laughs> จริงๆอ่ะก็คือเบานะแต่ว่าช่วงนั้นพอมันเกิดเหตุปุ๊บอะค่ะมันเหมือนแบบว่าก็คือตุ้มเดียวสัมภาษณ์ทีเดียวใช้เวลาสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆที่เห็นกันนะอาจจะไม่เกินสามวันนะคะแต่ว่าคือทยทยอยออกพอทยอยออกแล้วมีการตัดเป็นคลิปก็เลยรู้สึกว่าดูทำนายเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันหลายมันหลายช็อตไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าสิ่งที่ที่ปายพูดไปนะบางคนอาจจะให้ให้ว่ามันแบบมันไร้สาระ มันลบมันไม่ดีมันนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง คนที่อยู่ณบริเวณนั้นหรือคนที่อยู่แถบๆนั้นเขาก็ยังมีความระวังตัวมีการเก็บของมีการเตรียมตัวว่าถ้ามันเกิดขึ้นจะทำยังไงคือยังไงทุกคนตอนนี้ค่ะก็ฝากความหวังไว้กับแอปแจ้งเตือนก็มีค่ะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ ใช่ค่ะ ก็เบาหน่อยเพราะว่ามันมันหลายอย่างแล้วก็บอกตรงว่าพอตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเหตุกอไก่ปุ๊บน้ำท่วมทางเหนือก็สุขภาพเราก็แลกเปลี่ยนเนาะก็เริ่มทรุดลงทรุดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าช่วงนี้ขอขอดูแลตัวเองนิดนึงทำงานให้มีความสุขคำเดียวเลยค่ะแล้วก็พยายามแบบว่าไม่ ไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่ เอาเรื่องของสิ่งที่แบบทำแล้วมันเกิดประโยชน์มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวที่แบบว่าอาจจะไปวัดไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มขึ้นเออช่วงนี้ก็เละเทะนิด <laughs> แต่ก็มีมีเรื่อยๆค่ะก็ก็ล่าสุดก็คือทำทำจมูกมาเนาะแล้วก็เอ่อของสลิมอัพก็ดูแลร่างกายให้อยู่มันก็เลยดูผอมลงอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเท่าที่ทุกคนเห็นดังไหม ทั้งดังทั้งปังเลยนะคือแบบก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่กลัวศัลยกรรม พอกลัวศัลยกรรมก็คือคิดมานานมากๆคือใช้เวลาคิดแบบหลายปี แต่ว่าพอทำปุ๊บหลังจากนั้นประมาณไม่เกินไม่เกินสองเดือนนะคะทุกอย่างก็คือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเร็วขึ้นเยอะฉีดน้อยมากค่ะนี่ก็คือยังมีรอยสิวยังมีอะไรอยู่ปกติแต่คือทำหลักๆคือจมูกแค่อย่างเดียวเลยเรื่องมาเรื่องคืออาจจะมองว่าดีคือดีก็คือคนรู้จักคนรู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าเดิมใช่ค่ะมีแต่ก็ไม่รู้จะทำตรงไหน <laughs> ไม่ใช่สวยนะแต่แบบว่าเออบางทีเรา คิดแบบเห็นเห็นลูกค้าทำเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาต้องใช้เวลาพักนานอะ เราก็แบบกลัวว่าเออเดี๋ยวเราไปนู่นไปนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมตอนแรกคิดอยากดูดไขมันแต่พอคิดไปคิดมา แอบกลัว แอบกลัวยังกลัวอยู่ยังมีความกลัวอยู่ขอให้แบบเจอคุณหมอที่ใช่แล้วก็อ่ะตอนนี้ยังยังยัง happy กับจุดนี้อยู่เออค่ะ เวอร์ชั่นก่อนตอนก่อนไปบวชเนาะตอนนู้นไปเจ็ดสิบห้า ตอนนี้ไปเหลือห้าสิบ ยี่สิบห้ากิโลค่ะ <laughs> เยอะมากค่ะแต่ก่อนไม่ส่องกระจก <laughs> ไม่ส่องกระจกคือไม่กล้าส่องเลยใส่เสื้อผ้าก็คือ เลือกไซส์ที่ใหญ่ที่สุด ตอนนี้ก็คือเออยังมีคิดแบบว่าเฮ้ยจะใส่ได้ไหมเนี่ยเออเล็กกว่านี้หน่อยไหมมันยังแอบมีมีความรู้สึก happy นิดนึงแล้วก็ส่องกระจกยังยังกล้าแต่งหน้าเองอ่ะเออกล้าส่องกระจกมากขึ้น <laughs> แปลว่าแบบเนี้ยไปกำลังกำลังสบายตัวกำลังแบบเออแข็งแรงไม่ได้อ่อนแอโดนแดดได้ทำงานแบบถึกๆทนๆได้กำลัง happy ใช่ค่ะก็สนุกขึ้นเนาะ <laughs> ค่ะใช่เออแต่ก่อนพี่ๆเขาบอกใส่สิบอกโอ้หนูไม่กล้าตอนนี้คือแบบเริ่มมีชุดราตรีบ้างชุดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีมูดีวอท่านยมนะคะเอาไว้ป้องกันเชื่อไม่เชื่อลองดูค่ะไม่มีอะไรเสียหายนะคะเพราะว่าราคาถูกมากๆแค่หลักร้อยคือเหมือนกับเราบูชาพระเครื่องพระเครื่องยังแพงกว่านะคะตรงนี้ติดตัวกับเราได้ตลอดเลยแล้วก็ฝากธุรกิจของไปด้วยนะคะก็คือกาแฟลูกทุ่งนะคะส่วนเรื่องการทำนายดวงหรืออะไรพวกนี้นะคะขอให้เป็น วิจารณญาณสำหรับทุกท่านนะคะ อย่าตื่นตระหนก อย่าตกใจทุกอย่างเนี่ยมันคือความเชื่อของปาย แล้วก็ปายคิดว่าสิ่งที่ปายพูดออกไปอ่ะเพื่อให้ทุกคนแค่เฝ้าระวังนะคะ ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนตระหนกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตระหนกไปแล้ว หรือว่าเครียดอะไรไปแล้วปายก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
หมอปลายบอกแล้วนะคะ ช่วงนี้ขอพักการทำนายหรือการดูดวงไปชั่วคราว เพื่อมาลุยธุรกิจแบบจริงจัง และฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสติกันด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ